เอาว่ะมี Titan Drill Man ด้วยอุ้ยนี่มาแล้ว Iron Man ชัดๆเอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet Zombie Universe จากช่อง Monster Up ต้องบอกเลยว่ามีการรวมซีซั่นที่ 6 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นการรวม EP ที่ 17 18 แล้วก็ 19 นั่นเองฮะ แล้วก็ตามคำอธิบายเขาบอกด้วยว่าจะมีการเพิ่ม 2 ฉากลับเข้ามา ผมยังไม่ได้ดูนะ EP ที่ 17 ถึง 19 เพื่อนๆร่วมดูไปกับผมแล้วบอกผมหน่อยสิ ว่าฉากไหนเวลาไหนที่มีการเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับผม โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ฝากทุกคนกดไลค์ ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคนพร้อมละ เฮ้ย เอาว่ะ มี Titan Drill Man ด้วยอุ้ย เปิดหัวมาคือบวกกันเลย โอ้โหแล้วมีกรงเล็บด้วยเหรอ อย่าบอกที่ไม่อู้กอด คือมันเป็นกรงเล็บแล้วที่ไม่ที่คอเลยอะ ชิบหายสายที่นี่แล้วไง จะติดเชื้อไหมอะ เอาแล้วว่ะมันมีผู้สังเกตการอยู่ใกล้ๆ เอาแล้ว Titan Drill Man ติดเชื้อไปเลยว่ะทุกคน แล้วนี่คือขุมพลังของ x18 หรือเปล่า เอาแล้วมันแยกชิ้นส่วนได้ด้วยว่ะ หรือว่ามันต้องการพลังจากตรงนี้มากกว่า อย่าไปแตะ เอานี่ไป นี่ เป็นเหมือนเดอะลูกบอลเป็นเหมือน The Cube แต่ The Cube ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เหมือนเราถูกขังอยู่ในกรงหรือเปล่า โอ้ยนี่เป็นกองบัญชาการ จะเรียกว่ากลุ่มอาริอันได้หรือเปล่า ประเด็นอะ แต่นี่ดูเหมือนจะเป็นผู้คนที่ยังไม่ได้ติดเชื้อนะ เอ้ยแบ็คสปิเกอร์วูแมน เหมือนเขาก็ยังคงสอดแทรกทางด้านของพวกสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์เข้ามาเรื่อยๆนะ หลังๆ หลายๆ ช่องเขาเริ่มทำแบบนี้เยอะแล้วฮะ ไปเข้าไปด้านใน โอ้โห เป็นห้องขังเดี่ยวหรือเปล่า อู้กอดอาวุธอย่างเยอะ ผมชอบดาบสีดำว่ะทุกคน เอาเล่มนี้เหรอ นี่มีโล่ด้วย เอาแล้วไง ตอนแรกมันถูกขัง ตอนนี้มันให้อาวุธ อู้ เป็นเหมือนแบบว่า เป็นสถานที่ให้แบบเรามาสู้เหมือนอะไรเขาเรียกว่า gladiator ป่ะ เป็นนักรบ สู้กันจนตายอะไรประมาณนี้ แล้วต้องสู้กับตัวอะไร อู้ รุนแรงเหลือเกิน เอาแล้วไง เป็นทางด้านของลักโอ้โหเดโมกอกอนหรือเปล่า เหมือนลัก TV Man ที่ติดเชื้อเป็นเดโมกอกอน อันนี้เหมือนอะไรนะไอ้บ็อกซี่อะไรสักอย่าง เอาแล้ววะ โอ้โหแล้วตัวมันใหญ่มากอ่ะโดนดึง <laughs> มีแต่บอลีจับด้วยเชดโดอะไรอ่ะเอาว่ะ สู้กันแบบตัวตัวไหมไอ้น้อง เอาตัวพอฟัดพอเวียกันหน่อยหมาดิ เดโมกอร์กอนชัดๆเอาแล้วว่ะ ความไวเป็นของปีศาจเรียบร้อยรวบไปหนึ่ง เฮ้ย ไอตัวนี้มันดุอ่ะทุกคน ใครวะ
People of Genesis, your enemy is not the Alliance, but the virus. You have to unite together for a common victory.
เอาว่ะ โอ้ยสองตัวนี้ Speaker ต้องอยู่รอดเหรอ โอ้ยมันเรียกอะไรได้ด้วยวะน่ะ เอาแล้วไง โอ้แล้วเหมือนจะเปิดผู้จักรวาลอะไรประมาณนี้ปะ เอาละนี่ เอาทางด้านของพลังมาละ titan แต่ตัวเมื่อกี้มันไม่ใช่ titan นี่ ใส่ชุดไหม ใส่ชุดเหมือนไอออนแมนอะ มาว่ะ ไอออนแมนชัดๆ ไอ้ใส่ jetpack ด้วย เอา นี่คือผู้บุกรุกหรือเปล่า นี่ไง มันเปิดประตูวาร์ปไปเอาทางด้านของพลังเหรอ อุ้ยเอาแล้วตัวใหญ่แล้วกลัวที่ไหนล่ะครับ ผมแม่งโหดจัด เอาแล้ว ผมนึกถึงดรสเต็งแวนด้าเมซิมอฟอะไรพวกนี้ตลอดเลย แล้วคือแบบว่าดึงทางด้านของอาวุธเข้ามาช่วยเลยอะเอาว่ะเปิดรอยแยกแห่งเวลา <laughs> เอาละ นี่มัน multiverse ชัดๆนี่ multiverse dom studio อันนั้นช่องอะไรไม่รู้ oh God คือเยอะมาก อย่าบอกว่าย้ายมาอีกหนึ่งมิตินะ SOS ขอความช่วยเหลือเหรอ มาแล้ว Titan Drill Man อุ้ย แต่มันติดเชื้อไปแล้วนี่ว่า มันติดเชื้อตอนต้นคลิปไปแล้วนี่ไง อู้ ตัวอะไรมา เอาว่าบอกเลยว่ามียิงหน้าสั่นไอ้น้อง อู้ โคตรเฟี้ยวและตัวนั้นก็คืออุ้ย Astro Toilet มาว่ะ อย่างเท่ เอา อุ้ย มันได้คำสั่งมาจากไอตัวอีกาเหรอ แต่ไอเนี่ยมันคือโดโมกอกอนนะปากมันคือใช่มากเลยอะ เอาแล้วไงอุ้ยแล้วมันสร้างแขนขาขึ้นมาได้เหรอ เอาแล้วไง แล้วคือเหมือนว่าจะเปลี่ยนรูปแบบตามที่ตัวเองต้องการได้ด้วยว่ะ แอสโตไหวเปล่า โอ้ย ดวงตาเลเซอร์ แต่แอสโตในจักรวาลหลักมันก็โหดอยู่นะทุกคน ทำอะไรได้ไอพลังอันเนี้ยพลังแห่ง x18 โอ้โอชิบหายแล้วไง titan ดริลแมนมันเอาพลัง x18 ไปแล้ว อู้กอด เชดโด ต้องซ่อนก่อนไหมโอ้จะสู้ว่ะ หมาดี <laughs> บอกเลยว่าง่ำเลยถ้าปลาแบบนี้คือง่ำอย่างเดียวอู้ยหมาว่ะแอสโต เอาหน่อยดิ มันสู้ได้ไม่เป็นห่วง พลังของ x18 อยู่ตรงนั้นใช่ไหมโอ้ย เอาว่ะต้องอู้ยต้องเอาขุมพลังคืนมาให้ได้อ่ะ เอาไงอุ้ยกอส วางระเบิดโถไอ้ที่ปั๊มซ่วมไปแล้ว หมาดีปั๊มซ่วมไปอีก วูมแน่นอน ยังไงได้หรือเปล่า วูม กลายเป็นโกโก้ขันไป โอ้มันโอ้ย แล้วพลังแห่งสว่างของมันแม่งโคตรดุเลย เอาวะ โอ้โหแอสโตโดนเหมือนกันต้องเก็บมาก่อน POV แอสโตไม่รอดอู้ โยธานะของขุมพลัง x18 ใส่ทางด้านแอสโตไปแล้วนี่มาแล้ว ไอออนแมนชัดๆป่าแล้วไงโคตรเท่โคตรอันตรายแล้วตัวแม่งสู้ได้แล้วตอนเนี้ยมาดิ อย่างเจ๋ง titan ดริลแมนก็ titan ดริลแมนเถอะโอ้แล้วดวงตาเลเซอร์แบบ ได้ด้วยอ่ะ เอาเว้ย โคตรบัน โอ้โหแล้วคือเกราะแตกหมดแล้วอะ titan ดริลแมน แม่งมุดดินหนีเลยว่ะทุกคน โอ้ยผมโคตรชอบอะร่างนี้ อย่างเท่ นี่เป็นพวกของเรา <laughs> คิดถึงของก่อนหน่อยเกาหัวด้วย ไอ้บ้าเอ้ย อันนี้เป็นพวกยูทูบเบอร์เหมือนเดิม titan เอียงหัว เอียงหัวนี่คืออะไร โอ้ เดี๋ยว เราพวกกันไม่ใช่หรอ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับโลกคู่ขนาน Skibidi Toilet Zombie Universe จากช่อง Monster Up ต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องยังคงมันเหมือนเดิมเลยนั่นเอง โดยเฉพาะตัวละครไหนที่ได้รับขุมพลังของ x18 ไป ต้องบอกเลยว่าการกลายร่างการแปลงร่างของเขาโคตรเท่โคตรอันตรายเลยนั่นเองครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าผมไม่เคยดู EP ที่ 17 18 แล้วก็ 19 เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมกับผมเมื่อสักครู่นี้ รู้หรือเปล่าว่ามันมีการเพิ่มฉากลับช่วงเวลาไหน ถ้าเกิดรู้สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลย และตอนต่อไปคิดว่าจะเป็นยังไงก็สามารถบอกผมได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ วันนี้ก็ได้จะประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye สวัสดีครับ